สวัสดีค่ะ ปัจจุบันภูเก็ตเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะจังหวัดภูเก็ตก็มีการเน้นการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์มากขึ้นค่ะ เช่นนะคะ การอนุรักษ์เชิงเกษตร การอนุรักษ์ป่าชายเลนนะคะ แล้วก็การท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์ภูมิทัศน์ค่ะ ก็คือเป็นการเน้นการอนุรักษ์บ้านหรือว่าอาคารเก่านะคะ ซึ่งควรค่าแก่การเก็บรักษาไว้ค่ะ
พื้นเพนะ คนในพื้นที่ นะ คือบ้านผักฉีดก่อนที่จะเล่าถึงความสร้างบ้านทรงอย่างไรเป็นทรงโบราณเนี่ยนะมันต้องบอกความเป็นมาของหมู่บ้านก่อน เดิมหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านบ้านผักฉีด บ้านผักฉีดนี้มันมีบึงยายศรีอยู่ข้างล่าง หลังบ้านนี้แหละเป็นบึงยายศรี บึงยายศรีนี่เป็นบึงโบราณแต่ผมเด็กๆนี่ผมก็อาบน้ำเล่นจับปลาเนี่ยมันลึกมาก แล้วก็มีผักกระเฉดอยู่เต็มแล้วก็ขยายไปตามทุ่งนา ทีนี้ ชาวบ้านเนี่ยเขาก็เรียกว่า ผัก เฉดก็เพี้ยนมาเป็นผักฉีดเป็นภาษาถิ่นของภูเก็ต บ้าน ทรงโบราณเนี่ยมันเป็นการสร้างตามลักษณะของภูมิศาสตร์ ไม่ใช่ว่าความเชื่อต่างๆลักษณะทรงโบราณแบบนี้เมื่อก่อนนี้บ้านเนี่ยเขาจะสร้างโดยใช้มุงแฝก มุงจาก หรือใบไม้เนี่ยเพราะฉะนั้นจะเป็นทรงสูงแหลม และต่อมาก็มีการพัฒนาและปรับเปลี่ยนไปเรื่อยตามยุคและตามสมัย
สำหรับบ้านหลังนี้ก็มีความรู้สึกดีนะครับ เพราะว่าผมก็มีความผูกพันมาตั้งแต่เกิดก็อยู่ตรงนี้มาก็ 18 ปีแล้วนะครับ ก็ บ้านหลังนี้ก็มีความรู้สึกส่วนตัวก็คือมันโล่งมันสบาย มันมีอากาศถ่ายเทได้ง่ายกว่าบ้าน ในปัจจุบันนะครับ ถ้ามีโอกาสได้ดูแลก็คงคิดว่าคงรักษาไว้นะครับ เพื่อให้ลูกๆหลานๆรุ่นต่อไปได้ ดู
ภูมิใจเพราะว่ามีคนก็มาถ่ายรูปกันประจำไงเขาก็ประวัติไล่คนไงบ้านหลังนี้ก็เหมือนกันเนี่ยมีฝรั่งอะไรก็มา ถ่ายรูปไว้ประจำ
คือข้อฝากนะ มันมีก็ ต้องแยกเป็นข้อๆนะ หนึ่งคือ การปลูกฝัง ของคนรุ่นใหม่ โดยที่คนปัจจุบันเนี่ยปลูกฝังคนรุ่นใหม่ให้ได้รู้ว่า สิ่งที่มีสิ่งเก่าแก่อยู่อย่าไปค่ายเอาเงินมาใช้ ไม่ว่าเป็นสิ่งเล็กน้อยหรือเป็นสิ่งที่เป็นเรือนหรือว่าเป็นของที่โบราณเนี่ย เราไปค่ายให้ชาวตะวันตกไปเก็บแล้วให้เราไปแล จริงๆสิ่งเหล่านั้นนะคือเป็นเอกลักษณ์ของเรานะถ้าเรายังทำลายสิ่งเหล่านี้หมดต่อไปนะตะวันตก จะมาคืนเราได้เลยเราไม่มีอะไรจะยืนยันให้ คนรุ่นใหม่ได้อยู่ว่านี่ คือพื้นเพของเรา ก็ฝากไว้แล้วก็องค์กรของรัฐ โดยเฉพาะกรมศิลปากร ควรจะเข้ามาดูแลให้มากกว่านี้ ในเอกลักษณ์ของทุกๆพื้นที่ของประเทศไทย แล้วก็นักการเมือง ไม่ได้สนใจตัวนี้ เป็นตัวที่ไม่ได้มองอนาคตของประเทศ มองแต่พัฒนาสิ่งไม่เต็มไม่ได้มองของเก่าอนุรักษ์เอาไว้ แล้วก็กระทรวงศึกษาธิการควรจะบรรจุหลักสูตรให้กับเด็กรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ให้หลักถิ่นให้รู้ว่าเป็นมาของประวัติศาสตร์ของพื้นที่ของตนเองภาษาถิ่นของตนเอง สิ่งปลูกสร้างของตนเองให้อนุรักษ์เอาไว้โดยปลูกฝังเด็กรุ่นใหม่ให้รู้จักรักเก็บสิ่งเหล่านี้โดยปลูกฝังตั้งแต่เด็ก ถ้าเรามาสอนผู้ใหญ่มันจาก ต้องให้มีจิตสำนึกตั้งแต่เริ่มเด็กรักตั้งแต่เด็ก สิ่งเหล่านั้นจะอยู่ได้แต่ถ้าเราไม่สอนตั้งแต่เด็กจบ มันสลาย จุกขบงำจะต่างชาติหมด